อ่าสวัสดีครับผม สายเขียว วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานนานะ ไปทำนาตัวเองมาหลังจากที่ไปรับจ้าง วันนี้ก็ปิดจ็อบหมดแล้วไม่มีลงแล้วก็ล้างรถ ทำความสะอาดเช็คนะ เช็ครถกัน ผม มาเจอนี่ ปีนี้ น็อต น็อตตรงนี้หายไปหนึ่งตัวน็อตตัวเมีย บวกกับยางนี่กระทะล้อฝั่ง ฝั่งซ้าย ของผมเริ่ม ฉีกแล้ว ฝั่งนี้เริ่มฉีกแล้วแต่ว่ามีปัญหา คือยางฝั่งนี้ นี่ ไปทั้งเส้นทั้งแถบเลยครับผม ไปทั้งเส้นเลย นี่ ไปหมด อันนี้ลมยางเติมอยู่ประมาณสิบสี่ไม่เกินสิบหก นี่ครับ นี้ก็ไปแล้วคงจะต้องได้ถอดออกมาทำการเชื่อมใหม่ วันนี้ก็เลยไปซื้ออุปกรณ์ทำการปะ จะทำการปะไอ้ตัวนี้ จะปะ ปะทั้งเส้นเลย เพราะว่านี่มัน มันเป็นทั้งเส้นเลยของผม ก็จะปะช่วงตรงกลางนะ ไอ้คันนี้ของผมสามปี สามปี ใช้งานไป เท่าไหร่ <coughs> ของผม สามปี สามพันหก ร้อย ชั่วโมง นะ ถือว่าโอเคอยู่ แต่ยาง ดอกยางเหลือเยอะนะ แต่ว่า ผ้าใบฉีกแล้วของผม อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการปะยางนอกก็จะมี สายพานลงสีอันนี้ขนาดสี่นิ้ว เมตรละสองร้อยห้าสิบบาทนะผมซื้อมาที่อื่นอาจจะราคาแตกต่าง แล้วก็จะมีน็อต เรียกว่าน็อตกระเพาะน็อตต่อสายพาน น็อตกระเพาะ นะครับผม ก็เอาลงมาไว้ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ สำหรับใครที่มี อะไรที่ดีๆกว่านี้เด็ดๆก็อย่าลืม เอาลงให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางในการซ่อมรถหรือ ดัดแปลง ปรับปรุงนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ